วันนี้คุณครูฟ้าก็ได้มาเล่านิทานให้เด็กๆฟัง เรื่องการประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ เด็กๆก็ได้เริ่มผลิตอุปกรณ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ เราได้มาผลิตลูกแซกกัน เด็กๆเริ่มห่อของขวัญด้วยความตั้งใจ ขวดต่างๆ เริ่มทากาว ตัดกระดาษ โดยใช้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆ และจินตนาการของเด็กๆ เด็กๆมีการตวง ใช้เมล็ดถั่วเขียวเพื่อใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือผลงานของพวกหนู เดี๋ยวเรามาฟังเสียงลูกแซกกันดีกว่า ว่าเสียงลูกแซกของเราจะเพราะและสนุกสนานแค่ไหน เด็กๆตั้งใจมาก
เสียงค่ะ อันนี้คือลูกแซกที่เด็กๆประดิษฐ์จากของเหลือใช้ใช่ไหมคะ สวยมากเลยค่ะครูขอดูหน่อย เด็กๆประดิษฐ์จากของเหลือใช้ เด็กๆลองเขย่าฟังเป็นเสียงดนตรีหน่อย